ก็สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับช่อง Bottoms Up นะครับและนี่คือรายการหมดแก้วหมดจาน Bottoms Up ของเราเนี่ยคืออะไร Bottoms Up เนี่ยมันแปลว่าการกระดกหมดแก้วนะครับ <laughs> ทุกคนสังเกตไหมว่าอะไรฮาๆเนี่ยมันมักจะมาในวงเล่ากับเพื่อนแล้วถ้าเกิดว่าเราเมากับเพื่อนแล้วก็เราทำอะไรกับเพื่อน แบบทำกิจกรรม <laughs> แบบแบบทำกิจกรรมเช่นทำอาหารคุยกันเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะเป็นอะไรที่ฮามากในเมื่อรายการเราชื่อ Bottoms Up เนี่ยครับเราจะเริ่มรายการโดยการกระดกหมดขวดเนื่องจากข้อแบบว่าจำกัดทางกฎหมายนะครับคุณอาจจะเห็นว่าเนี่ยมันคือขวดอะไรสักอย่างหนึ่งมันเซ็นเซอร์อยู่มันอาจจะเป็นน้ำเก๊กฮวยก็ได้มันอาจจะเป็นเป๊ปซี่หรือชาเขียวก็ไปจินตนาการเอาเองนะครับหนูๆ Bottoms Up หมดแก้วหมดจาน พอเป็นมนุษย์จึงผิดพลาด เอาว่าเก็บไว้กินต่อตอนทำดีกว่า นะครับ ทุกคนคงจะรู้แล้วว่าเนี่ยคือช่วงของหมดแก้วหมดจานหมดแก้วหมดจานคืออะไรหมดจานก็ต้องเป็นจานอาหารแล้ววันนี้เราจะทำอาหารอะไรกันครับคุณเอ่อเห็นเอ่อแมวตัวนี้ไหมครับเราจะเอามันมาทำต้มเล้งครับผม นะฮะ พอแล้วครับผมล้อเล่นนะไม่ต้องจอได้ขนาดนั้นครับเราจะมาทำสปาเกตตีคาโบนาร่าซึ่งสปาเกตตีคาโบนาร่าเนี่ยเป็นอาหารที่ถูกเข้าใจผิดกันมาเยอะมากนะครับเพราะว่าคนเอาไปทำต่างๆนานาบางทีก็ใส่ครีมบ้างบางทีก็ใส่อะไรก็ไม่รู้นะครับใส่นมซึ่งมันไม่ใช่ครับไอ้พวกเหี้ยนั่นมันทำผิดไอ้ควายสปาเกตตี้คาโบนาร่านะครับวัตถุดิบหลักๆเลยก็คือชีสนะครับอาจจะเป็นพาร์เมจาโนเรจิอาโนหรือว่าก็เป็นเพคโคริโนโรมาโนนะครับผมแล้วก็จะมีไข่ครับแล้วก็จะมีตัวหมูที่เป็นเอ่อ guanciale ไม่ก็ pancetta นะครับแต่ว่าในเมื่อวันนี้เราไม่มีพวกนั้นเราใช้เบคอนแทนรสชาติจะต่างกันหน่อยเพราะว่าเบคอนเนี่ยมันถูก smoke มาแต่ว่าพวก guanciale กับ pancetta เนี่ยมันจะมันจะถูกถนอมมาคนคนละแบบให้รสชาติที่ต่างกันนิดนึงอีกอย่างหนึ่งเลยที่สำคัญของคาโบนาร่าที่เอ่อใครหลายๆคนลืมไปนะครับก็คือพริกไทยดำครับผมถ้าไม่มีพริกไทยดำเท่ากับไม่ใช่คาโบนาร่าไอ้พวกอันนั้นอันนั้นจริงๆถ่ายถ่ายอยู่ก็ได้นะเพราะว่าก็ใช้กล้องนั้นได้ มึงค่อยถ่ายตอนกูพูดก็ได้ อืม อืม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 ขั้นตอนแรกนะครับเราจะเอ่อ
กูจะหยุดถ่ายได้ไงวะฟิน
ขั้นตอนแรกนะครับเราจะมาต้มน้ำก่อนเลยเพราะว่าน้ำที่บ้านผมเนี่ยเหลือแต่น้ำเย็นครับจะใช้เวลาในการต้มนานแล้วก็จะต้มเอาไว้ก่อน อย่าถ่ายเบียร์เยอะกูต้องไปเซ็นเซอร์อีกจริงๆแล้วการต้มสปาเกตตี้เนี่ยควรจะใช้หม้อที่ใหญ่กว่านี้นะครับแต่ว่าเออผมมีแค่นี้ ก็ไฟแรงแล้วก็รอน้ำเดือดครับในจังหวะนี้เราก็จะมาเตรียมเบคอนของเราเพราะว่าอีกนานเลยครับกว่าน้ำจะเดือด เราใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะครับ ไอ้พวกที่เอาเวลาแบบว่าวันๆนอนอยู่ห้องเล่นโทรศัพท์ถ่าย TikTok เลยครับมึงควรคิดได้แล้วนะครับว่าชีวิตมึงทำเหี้ยอะไรดีกว่านี้ โดนไอ้ โดนไอ้เหี้ยนั่นเลย บุคคลปริศนาเนี่ยครับเน้นๆครับใส่เยอะขนาดนี้ที่ร้านอาหารเขาขายกัน สองสามร้อยนะครับรู้ป่ะจริงๆแล้วเนี่ยครับการทำอาหารที่มีมีดคมขนาดนี้แล้วกินเบียร์เมาไปด้วยเนี่ย ไม่ค่อยปลอดภัยนะครับ แต่พวกผมเนี่ยเป็น professional กันแล้วนะฮะเพราะว่าเมาตลอดก็พอได้เบคอนหั่นแบบนี้แล้วนะครับเราก็จะมาทอดให้มันกรอบผมอยากจะแบ่งเบคอนเป็นสองส่วนนะครับเราจะใช้ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเบคอนกรอบกับอีกส่วนหนึ่งที่เป็นเบคอนที่ยังไม่แห้งมากครับเราจะใส่เข้าไปในคาโบนาร่าเลยส่วนไอตัวที่เป็นกรอบๆเนี่ยเราจะโรยข้างบนจะได้มีหลาย texture หน่อยงงก็ดิเจอกูพูดที่อะไรมีสาระเข้าไปสัตว์ผู้เหี้ย เคล็ดลับนะครับสำหรับคนที่มือเลอะบ่อยๆในครัวนะครับคือบางทีเวลาเรามือเลอะเนี่ยเราจับอะไรเนี่ยมันลำบากแล้วมันอันตรายด้วยก็มันจะมีวิธีนะครับก็คือเราก็หาเพื่อนข้างๆเราครับแล้วเราก็เช็ดเสื้อมัน <laughs> ไม่ครับเราต้องดูว่าเออใครเป็นคนซักผ้านะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เป็นคนซักเองก็เช็ดกางเกงไปเลยครับนะ สุขอนามัยครับ
แล้วใครซักให้วะ
แม่กูกูเหี้ยปะกูเป็นลูกที่โคตรถุนเลยเราจะหากระทะเล็กๆนะครับ ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะครับจริงๆในตัวเบคอนเนี่ยมีน้ำมันอยู่แล้วนะครับนิดเดียวครับแค่ให้เคลือบกระทะ นิดหน่อยแล้วเราก็ไม่ต้องรอกระทะร้อนนะครับเราใส่ลงไปเลยเพราะว่าเราจะให้เบคอนเนี่ยค่อยๆ render มันของมันออกมานะครับ ผมจะใส่พริกไทยดำลงไปตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าพริกไทยเนี่ยเวลาที่พอมันโดนความร้อนเนี่ยกลิ่นมันจะยิ่งทรงพลังมากกว่าเดิมนะครับ กลิ่นมันจะยิ่งหอมตลบอบอวนติดเสื้อคุณไปประมาณสามวันถ้าคุณไม่อาบน้ำ คุณสังเกตอะไรไหมครับท่านผู้ชมเบียร์หมดแล้ว จริงๆแล้วเราไม่ควรทำแบบนี้นะครับแต่ว่าน้ำแม่งน่ารำคาญแม่งไม่แม่งแม่งแม่งไม่เดือดสักทีเนี่ย ปิดฝาแม่งเลยสัตว์ คุณอาจจะเห็นว่าผมเป็นคนขี้เมานะครับแต่ว่า ผมไม่เมาจนเสียสติ ไอ้พวกที่ชอบขับรถไปกินเหล้าเยอะๆนะครับคุณฟังไว้นะว่าคุณอ่ะหัดมีความรับผิดชอบซะบ้าง เข้าใจป่ะครับ <laughs> หัดมีความรับผิดชอบซะบ้างคุณเมาแล้วขับอ่ะแม่งส่งผลอะไรที่เหี้ยบ้างตอนนี้เบคอนของเราพร้อมแล้วพร้อมเกินด้วยชิบหาย เราก็จะตักมันเก็บเอาไว้ก่อนเพื่อมาโรยหน้า นี่ครับเบคอนกรอบของเรา และนี่ก็คือสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับในคาโบนาร่าก็คือมันหมูครับเพราะว่าในน้ำต้นเส้นเนี่ยมันจะมีแป้งนะครับแล้วพอเจอกับมันหมูเข้าไปมันก็จะยิ่งเป็น base ให้กับซอสของเรามึงลืมอะไรไปหรือเปล่าครับทุกคนเออคาโบนาร่าเนี่ยมันจะต้องมีซอสนะครับมีไข่แล้วก็มีชีสขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะทำตัวซอสคาโบนาร่ากันอันนี้แล้วแต่เลยนะครับบางที่เขาจะใช้แค่ไข่แดงกันถ้าเกิดว่าใช้แค่ไข่แดงเนี่ยมันจะข้นแล้วสีมันจะเข้มกว่าแต่ผมคิดว่าเราใช้ทั้งไข่แดงแล้วก็ไข่ขาวเลย แต่ว่าผมจะเพิ่มความ creamy เข้าไปหน่อยโดยการเพิ่มไข่แดงทุกคนอาจจะเคยเห็นนะครับว่าเวลาเขาแยกไข่แดงไข่ขาวกันเนี่ยเขาจะแบบว่าใช้เปลือกไข่นะครับแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยมันไม่จำเป็นฮะ วิธีแยกไข่แดงไข่ขาวที่ดีที่สุดเลยคือ ไม่ต้องมากลัวว่าไข่แดงจะโดนเปลือกไข่บาดนะครับใช้มือแม่งเลยนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณก็ใช้มือจับอย่างอื่นอยู่ดีหมายถึงในอาหารนะถึงพระเอกของเราแล้วครับเนี่ยเอาไว้ขูดหนังเท้านะครับ เวลา เวลาเท้ามันด้านนะครับเราใช้อันนี้ขูดอย่างนี้นะครับ Parmigiano Reggiano นะครับผมซื้อแบบเป็นก้อนมานะครับมันสามารถทำอะไรได้มากกว่าเราจะเอามาทำ cheese board ก็ได้เราจะมา grate ก็ได้มันยืดหยุ่นมากกว่านะครับแล้วก็เราขูดมันสดๆด้วยสำคัญนะครับ ที่เราจะต้องเป็นคนเลือกวัตถุดิบแล้วก็เลือกว่าเราต้องการให้มันเป็นยังไง เฮ้อมือไม่ว่างเลยมีคนเอาเบียร์มาป้อนหน่อยได้ไหมนะคนที่มันว่างๆอ่ะคนที่มันยืนเฉยๆจิบกาแฟอยู่อ่ะ อุ้ยเหมือนผีได้ยิน น่าไอสัตว์คาโบล่าใส่เบียร์เลยเฮียเฮียนี่ home cooking style เพื่อนเนี่ยครับใส่เยอะๆทุ่มๆแบบนี้เลย ประมาณนี้ คือถ้าเกิดว่ามันยังนัวไม่พอเนี่ยเราสามารถไปเพิ่มทีหลังได้ตอนที่เราคลุกซอสนะครับ พริกไทยดำนะครับคาโบนาร่าใส่พริกไทยดำเยอะมากนะครับตามแบบฉบับแล้วและผมเป็นคนชอบพริกไทยดำอยู่แล้วด้วยนะครับ โอ้ยเฮียแม่งจะหมดไอสัตว์แค่นี้ก่อนแล้วกันถ้าเกิดว่าเราใช้ชีสเพคอรีโน่นะครับเออมันจะเค็มกว่านี้เยอะเลยแต่นี้เป็นพาเมซานนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปเติมเกลือทีหลัง ระหว่างนี้เราก็แค่ตีให้เข้ากัน อันนี้เราก็จะได้ base ของซอสคาโบนาร่าของเราแล้วนะครับ เอาล่ะตอนนี้นะครับน้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่เกลือลงไปนะครับเพื่อเพิ่มรสชาติให้กับเส้นของเรา คือถ้าเกิดว่าเราใช้กวนชาเล่หรือว่าแพนเชตต้าเนี่ยครับเราอาจจะไม่ต้องใส่เกลือเพิ่มขนาดนี้เพราะว่าอันนั้นนะครับมันเค็มมาอยู่แล้วแต่อันนี้เราก็เบคอนนี้มันไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่ผมก็เลยต้องเพิ่มเข้าไป
เชี่ยเทพเจ้าสายฟ้า
อามอซา ฉีก ก็พอน้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่เส้นของเราลงไปนะครับเส้นเนี่ยก็สปาเกตตี้ปกติ สัตว์เลยในเมื่อหม้อของเราเล็กนะครับเราก็ค่อยๆกดมันลงไปกูน่าจะหักเส้นโชว์นะคนอิตาเลียนแม่งฆ่ากูอะ ทำรายการทำอาหารแต่เครื่องครัวกูไม่พร้อมเลยสัตว์เนี่ย คนเราแม่งเริ่มต้นจากศูนย์เว้ยมานี่แหละเราซุยๆอยู่แล้วระหว่างนี้นะครับเราจะมาทำเบคอนที่จะเป็นเบคอนนิ่มกัน นะครับใส่ลงไปเลยเพราะว่าเรามีน้ำมันเบคอนอยู่แล้วจะเป็นตัวเพิ่ม texture นะครับให้มันมีแบบว่ามีกรอบมีนิ่มบ้างมีอะไรบ้างมีแบบ ฉ่ำๆครับ
ไม่ใช่กู
ตอนที่ต้มเส้นอยู่นี่นะครับเราจะเก็บน้ำต้มเส้นเอาไว้เพราะว่ามันเป็นน้ำที่มีแป้งครับถ้าเกิดว่า ตอนที่เราทำซอสเนี่ยซอสมันข้นไปเราก็เติมน้ำเข้าไปได้เส้นของเราได้แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเทน้ำออกเพราะเราเก็บน้ำเอาไว้แล้วคนอาจจะงงนะครับเพราะปกติเขาก็จะคีบเส้นออกกันแต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำซอสเนี่ยในตัวหม้อนี้นะครับในหม้อนี้มันมีความร้อนสะสมแบบว่าอบอวนอยู่เยอะนะครับเราจะสามารถทำเส้นได้โดยที่เราไม่ต้องเปิดแก๊สนะครับเพราะถ้าเราเปิดแก๊สเนี่ยโอกาสที่เราจะเผลอทำให้มันกลายเป็นไข่คนเนี่ยเยอะมากนะครับเห็นมันหมูนี่ไหมครับ เราเทมันกลับลงไป คลุกเข้าไปกับเส้น นะครับ เนี่ยคุณจะเห็นว่าข้างในเนี่ยมันเริ่มเกิดเป็นแบบว่าน้ำข้นๆอยู่ข้างในเห็นปะเราจะคนไปสักพักนึงไม่ให้มันร้อนเกินไปนะครับขั้นตอนสำคัญแล้วนะครับว่าคลิปนี้เราจะแป๊กหรือเปล่าคือถ้าเราเทไข่ลงไปแล้วแม่งกลายเป็นไข่คนนี่ก็คือ อืมใช่เลย อ่าจากนั้นเราก็คนครับด้วยความรวดเร็ว ได้ยินเสียงไหมครับ เสียงมันเห็นไหมมันเริ่มเป็นซอสแบบโคตรครีมมี่อะเพื่อนดูกับชาวแก๊งทำง่ายขนาดไหนคาโบนาร่าไอ้เหี้ยพวกมึงเสือกใส่ครีมลงไปอีกไอ้เหี้ยโอ้ ดูดู ความเค็มได้แล้ว เดี๋ยวชีสว่ะ ผมอยากให้มันนัวกว่านี้หน่อย ใส่พริกไทยลงไปนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกคาโบนาร่าไม่มีพริกไทยไม่ได้นะครับ ดูนะครับ
ดูดีว่ะดูดีว่ะ
ขอบคุณเพื่อน เหมือนยีปะ
ไม่มันหอมกว่า
โอ้ เอาเลย คุณว่ามันขาดอะไรครับ
ความอร่อย
ตอนนี้นะครับคาโบนาร่าของเราเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้เพิ่มครีมเลยนะครับ ไม่ได้ใส่ครีมเลยนะครับแต่ว่าใส่ชีสไปเกือบครึ่งก้อนนะครับถ้าเกิดแม่งไม่ creamy นี่กูก็เลิกทำอาหารแล้วล่ะไอสัตว์
ขายขายขายร้านเท่าไหร่
ถ้าเกิดตามร้านเขาก็ใส่ชีสเยอะขนาดนี้ก็จะประมาณสามร้อยยี่สิบแปดบาทนะครับ แต่ว่ากินที่บ้านผมก็กินฟรีนะครับ ก็ตอนนี้ก็โสดนะครับ <laughs> อาหารที่ดีต้องมาพร้อมกับจานที่ดีจานดีๆ นี่ยังเหลือกินได้อีกนะครับคุณรู้ไหมว่าทำไมอาหารในร้านอาหารถึงแพง
ทำไมครับ
เพราะมันดูดีไงบางทีแม่งสวยแต่รูปจูบไม่หอมอ่ะเนี่ยก็เหมือนอันนี้แหละ
เราจูบจูบแล้วหอมไหม
อันนี้อาจจะขายได้ประมาณยี่สิบบาทนะครับแต่ว่าอันนี้ก็น่าจะได้ประมาณเอ่อ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทหนึ่งร้อยเก้าสิบแล้วกัน สองร้อยยี่สิบบาทว่ะขายเนี้ยสองร้อยยี่สิบบาท สามร้อยแปดสิบบาท เรียบร้อยครับสปาเกตตี้คาโบนาร่าของเราดูซะก่อนว่าแม่งสวยงามขนาดไหน หัวกูแฉะมากปะ insert เยอะเลยไอ ไอสัตว์กูให้ insert สปาเกตตี้ไอ้เหี้ย ชิมครับผม
อันนี้คือกูต้องทำตัวยังไงวะ
มึงจริงใจได้เลยเพื่อน
จริงใจได้เลยใช่ปะ
ไม่มึงยิ้มงั้นน่ะไอสัตว์ฮะ ไม่มึงยิ้มงั้นไอ้เหี้ย โอ้นานเนอะกว่ามึงจะคิดได้ว่ามันอร่อยอ่ะนานเนาะ
เพราะความจริงใจไงเบคอนมันแบบ crispy
ไม่ต้องยุ่งกับกู
crispy ครีมกรอบแต่ว่ามีความชีสชีสใช่ปะ แล้วก็แต่กูยังไม่ได้เจอเบคอนที่มึงทำนุ่มเลยว่ะอร่อยอร่อยอร่อย
อ๋อเพราะมันอยู่อีกจานหนึ่งกูเก็บไปกินเองอ่ะ
แต่ชีสเยอะแล้วมันดีเว้ย
ใช่ใช่
เป็นไงวะ ดูจากแสงที่เปลี่ยนไป กับผมที่แฉะสุดๆของผมก็คงรู้แล้วว่าผมมาทุ่มเทกับการทำอาหารขนาดไหน มาลองชิมกันครับ
Reaction เพื่อนมึงสองคนเมื่อกี้กับ reaction มึงตอนนี้ไหม
แม่งโคตรอร่อยเลยสัสและนี่ก็คือรายการ BUTTOMS UP หมดแก้วหมดจานนะครับมาดูกันว่าตอนต่อไปผมจะทำอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยกินเบียร์ต่อแล้วก็นะครับอย่าลืมดื่มอย่างมีความรับผิดชอบนะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่กับตอนต่อไป พอแล้วเหนื่อย
นี่นะครับ ในเมื่อเราทำให้มันเลอะแล้วเนี่ยเราต้องล้างนะครับ ไม่ใช่รอให้แม่มึงมาล้างนะไอ้พวกเด็กเหี้ยไอ้สัตว์ ไอ้มีความรับผิดชอบกันซะบ้างรู้เปล่า ไอ้เหี้ยแม่มึงทำงานเหนื่อยยังให้เขามาล้างจานให้มึงอีก หัดรู้ตัวได้แล้ว